เจียวไข่อีกแล้ว
ไข่เจียวหมูสับค่ะ อาหารบ้านๆแต่กินได้ทุกวัน
หมูสับ
หมูสับ
หมูอะไร
หมูตลาดไม่ใช่หมูพระรามแปด
ดูเขาท่าดี
เอาเชฟมือหนึ่งมาเอง มันต้องหมุนกระทะให้ดูนะ เดี๋ยวจะปิ้น เดี๋ยวปิ้นไข่เจียวให้ดูนะ ดูที่มันจะลงกระทะไหม
มันจะลงกระทะไหม
ใช่ไหมยายหลาด
น้ำมันเหรอ
ดูซิว่ามันจะลงกระทะไหม พร้อมยัง
อ่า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 มันโดนหน้าตัวเองเด้อ
ไม่โดน
ไหนดูสิ โอ้ย
เลิศค่ะ
ให้ดูหน้า พลิกพลิกกี่ด้าน
สองด้านค่ะ เสร็จแล้วสุกแล้ว เพราะว่าไข่สุกแล้ว ตรงกลางก็สุกแล้ว นี่รอบนี้รอบสุดท้าย ไล่น้ำมันออกก่อน
เป็นตาแซ่บบ่
โอ้ย กรอบๆเกรียม
นี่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 โชว์มีโชว์มีโชว์
สวยเลยไม่ไหม้นะ ไม่ไหม้เลย